สวัสดีค่ะ พบกับรายการที่นี่ศูนย์อนามัยที่ 3 นครสวรรค์นะคะ รายการของเรานะคะจะมีเนื้อหาสาระดีๆ และกิจกรรมดีๆ ของศูนย์อนามัยที่ 3 นครสวรรค์ค่ะ เราไปชมกันว่าวันนี้นะคะ เรามีกิจกรรมอะไรของศูนย์อนามัยที่ 3 นครสวรรค์ค่ะ
ก็ใครที่มาร่วมงานนี้ก็ขอรับรองว่าท่านจะได้สูงอายุแน่นอนจะไม่ไปก่อนวัยอันควรเนาะเพราะเราเตรียมไว้ท่านสูงอายุนะครับ
กรุณาลุกขึ้นนิดนึง ก่อนจะไปเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าประธานเป็นใคร เพลงอะไรเนี่ย
เราต้องให้เขาโชว์
ท่าเต้นคืออะไรอ่ะ
หนึ่งกลุ่ม
หนึ่งกลุ่มอ่ะ
กลุ่มเราพร้อมไหมคะ3 4เอาใหม่นะคะจังหวะไม่ได้
ไม่ได้จังหวะไม่ได้ไม่ถ้าเกิดจะเริ่มต้องเริ่มตั้งแต่แรกเพราะว่าเขาวางพล็อตมาแล้ว ขอชื่อก่อนชื่ออะไรคะ
ชื่อปอค่ะ
ตัวเล็กคุกกี้เสียงไทยปะเนี่ย
กินหมดค่ะไม่ทันได้ชิม
โอ้ยตายแล้วถึงว่า
ไม่เอาเราไม่บู
โอเคตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ชื่อทีม
ชื่อทีมเดี๋ยวลืม
สีไม่มีสีไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ขอชื่อทีมของค่ะ3 4
สีไม่แดงไม่มีแรงเดิน
3 อ ก็คือออาหารอออกกำลังกาย และก็ออารมณ์ค่ะ
กิจกรรมทางกายคืออะไร รู้ไหมครับรู้ไหมกิจกรรมทางกายคืออะไร
กิจกรรมทางกาย การเคลื่อนไหวระหว่างวันนะคะ
การเคลื่อนไหวระหว่างวันไม่ว่าอะไรก็ตาม
ที่ร่างกายเราได้เคลื่อนไหว
ใช่ที่ใช้ร่างกายเคลื่อนไหวจากการทำกิจกรรมต่างๆนั่นก็เรียกว่ากิจกรรมทางกาย ซึ่งในกิจกรรมทางกายนี้แหละช่วย burn fat คือไขมันพลังงานที่สะสมหรือว่าพลังงานที่กินเข้าไปได้ถึง 70%
มายองเนสด้วย ซอสด้วย จัดหนักจัดเต็มก็อยู่ในโซนสีแดง อันนี้ต้องเฝ้าระวัง ไม่กินได้เป็นดี นี่นะ ต่อมาเป็นไง เครื่องดื่ม เมื่อใดก็ตามที่เป็นชากาแฟน้ำสมุนไพร ถ้าชากาแฟอยู่นี่ ถ้าเป็นเครื่องดื่มนะ จะเป็นพวกชาเขียวน้ำสมุนไพร จะต้องไม่เติมน้ำตาล หรือน้ำเปล่าเท่านั้น ไม่ใช่กลับไปพวกน้ำตาลออกจากบ้านเลยไม่ใช่นะ เบาๆเบาๆเนาะเบาๆ คือเป็นน้ำชาที่ช่วยกระตุ้นในการไหลเวียนของโลหิตเนาะ ชาเขียว น้ำชาทั่วไป น้ำเปล่า น้ำดื่ม ไม่ใส่น้ำตาล พวกนี้จะอยู่ในรูปของอาหารที่โซนสีเขียวกินได้ พอแปรรูปเป็นสีเหลืองปุ๊บเป็นไง เป็นชา กาแฟ ครีมเล็กน้อย
อารมณ์เสียอารมณ์เสียนะโมนะโม
แปรงฟันอย่างน้อย เวลา ใช่ไหม เรื่องนี้ล่ะ อันนี้ตอบได้ปะ ไม่ได้ ไม่ได้ อ๋อวันต่อเยีย วันกับเยีย อันนี้ก็คืออาจจะบอกว่าพบทันตแพทย์อย่างน้อย ใช่ไหม ก็คือปกติแล้วเราก็ควรจะต้องมาพบทันตแพทย์กันเพื่อตรวจดูความผิดปกติในช่องปากอย่างน้อย สองครั้งต่อปี
อันนี้หลุดฟัน
หลุดคำว่าฟัน แล้วควรจะใบ้ว่าอะไรดีคะ
เออ
เราจะเน้นโฟกัสที่กลุ่มเสี่ยงก็คือวัยทำงานนะคะ ทราบไหมคะว่าวัยทำงานของเราเนี่ยควรนอนวันละกี่ชั่วโมง
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมดีๆของศูนย์อนามัยที่ 3 นครสวรรค์ใน EP ถัดไปเราจะมีกิจกรรมอะไรดีๆนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ